กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 กับสวัสดี FC ทุกๆท่านและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตาม ทางช่อง Ucพระโคซิ่ง101ครับช่องน้อยๆแต่ว่าบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ทั้งกับผมก็มีงัว มาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับมีหลายเกรดหลายราคานะครับพี่น้องครับเป็นวัวส่งฟรี200กิโลเมตรแรกนอกเหนือจาก200กิโลเมตรทางช่องก็จะส่งทั่วประเทศถ้ามันไกลกันนาเจียด หรือว่าห่างไกลกันหลายก็ต้องซอยค่าน้ำมันผมด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่า หนึ่งละผมไม่ได้บวกผลกำไรหลายครับพี่น้องครับเอาพ่ออยู่ได้ขายยกชุดยกกุ้มเงินไปครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้หันมาเมืองงัวนะครับ ชุดที่หนึ่ง เป็นแม่ลูกผู้ กับแม่ลูกเมียนะครับพี่น้องครับ ในราคาหมองขายเลยครับ 17,500 บาทเป็นงัวแบบไหนครับนี่ครับแม่ลูกผู้ งัวลูกตัวที่สองครับแม่สูง130บวก นี่ครับแขนล่าขาเกินครับ ดีพอดีแม่ท้องเลยครับ ลูกชายอายุ3-4 เดือนครับ นี่ครับ แม่เพิ่นก็ ห้อยเป็นลำปีมาจุดหนึ่งแหละครับพี่น้องครับแต่ว่าเป็นในปี2 ปีครับนี่ครับ ประกันให้ครับบ่กลับไปเป็นอีกแท้แน่นอนครับ นี่ครับ พร้อมครับแม่ลูกเมีย งัวลูกตัวที่สองเช่นกันครับแม่125บวกครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นอายุสิเข้า2 เดือน นี่ครับแม่ไทยๆนี่ครับพี่น้องครับ ครับกินยาดีครับ นี่ครับในราคา17,500 บาทนะครับงัว4 โตครับพี่น้องครับหนึ่งงัว4 โต สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ครับพี่น้องครับ ในกรณีพ่อแม่พี่น้องแยกครับ ผมฉีดโค้มละ 9,700 บาทครับพี่น้องครับถ้าแยกนะครับพี่น้องครับ ถึกๆส่งฟรี200 กิโลครับ ชุดแรกผ่านไปครับวันนี้ ท่านใดหางัวร้อยเลี้ยงครับ แม่นี่ไงครับสูง140บวก ลูกไส้รอๆเป็นพอคุ้มคอคุ้มรักได้ครับ เดี๋ยวผมสิไล่ออกไปมั้งครับ นี่ครับสดๆบโรมี่ครับพี่น้องครับไปข้างบนไปดู เดี๋ยวแก่เสียกได้ครับพี่น้องครับ ของกองฟืนครับนี่ครับ เป็นเสียกเป็นหลักเลยครับ เป็นเสียกเป็นหลักแม่140บวกลูกตัวที่สอง ลูกผสมบามันอายุ4 เดือนกว่า ผมสงสัยว่าแม่เป็นสัตว์ครับ ก็สิวางสั่นลูกเราโค้มอยู่มัดมือครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้เขาไป อันนี้เอาได้ครับในราคา 14,700 บาทครับพี่น้องครับ มันงัวคนละแนวพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเข้าใจนะครับพี่น้องครับ ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกเลย สามโคม1 2 3นี่ครับพี่น้องครับ ชุดนั้นก็ จะสับสนนะครับชุดนั้นถ้ายกชุด 17,500 เขาโคมนี่ไปนำ สามโคมนะครับผมคิด 12,000ครับนี่ครับ เนื้อลูกนี่ก็สิบ่ได้5-6 พันอยู่บ่ครับพี่น้องครับแม่โค้งนี่ก็ ย่างละไปขายสนามก็สิได้ เป็นหมื่นอยู่นะครับแม่โค้งไงอยู่ครับพี่น้องครับโค้งแบบนี้นายห่างธนครปฐมมาครับพี่น้องครับ นี่เป็นงัวลูกฟาร์มนะครับตีเบอร์พร้อมนะครับ สมัยตะกี้ก็ว่าเป็นเล่าครับ 14,700นะครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ นี่ครับเอาหันมามึง ชุดนี้ทีนึงครับนี่ครับถ้าแยกโคมละ9,000 กว่าบาทตามที่ผมก้าวไปข้างต้นครับถ้ายกท่านก็จะได้คุ้มค่าครับ 17,500 บาทนะครับแม่ลูกผู้ แม่ลูกเมียครับ ในทฤษฎีง่ายๆครับพี่น้องครับ ในยุคนี้ บ่ต้องไปสนใจหยังครับสนใจว่า มันถืกมันสมราคาซื้อเขาไปขุนเลยครับพี่น้องครับ ผมไปส่งฟาร์มใหญ่ๆหลายท่าน เพิ่นก็ซื้อเขาไปขุนครับเพิ่นบ่ได้สนใจว่าสายพันธุ์ใดหรอกครับเพิ่นสนใจแต่ว่าซื้อได้ถืกครับ แล้วก็อย่างที่ผมเน้นย้ำนะครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ บ่มักบอกผ่านครับ ถ้ามักกดโทรศัพท์มาหาผมได้ครับปรึกษากันภายในครอบครัว พ่อแม่ลูกเมียปรึกษากัน เห็นดีนำกันก็จ้องคอยซื้อแล้วครับพี่น้องครับบ่เห็นดีนำกันอย่าซื้อเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆสำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ